เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนกับวันสุดท้ายที่เรายังคงอยู่ที่ร้านอาหารกระท่อมมังสวิรัตินะคะ อยู่ที่ซอยวิภาวดี 16/21 ซึ่งเป็นร้านอาหารมังสวิรัติที่มีชื่อเสียงเก่าแก่ยาวนานตอนนี้กำลังตีตลาดไปทั่วโลกแล้ว คุณธีรนาถโชควัฒนาประธานผู้ก่อตั้งบริษัท Nutrition House จำกัดยังอยู่กับเราสวัสดีคุณธีรนาถนะคะคุยกันมาหลายวันวันนี้วันสุดท้ายและวันที่
สวัสดีค่ะ
5 แล้วนะคะ ทั้งอาหารแรงบันดาลใจก็คุยมาแล้ว ขยายไปถึงทำผลิตภัณฑ์วัตถุดิบที่มาจากโปรตีนถั่วเหลือง ไม่มีการตัดต่อพันธุกรรมจากอเมริกา ไปกันถึงว่าตอนนี้มีขยายสาขา
ค่ะ
4-5 สาขาแล้ว มีข่าวจะขยายไปต่างประเทศอะไรบ้างไหมคะสำหรับร้านกระท่อมมังสวิรัติค่ะ
ก็มีค่ะเนี่ยค่ะ เขามาติดต่อแฟรนไชส์เนี่ยค่ะที่อินโดนีเซีย
คือแบบว่าต้องเป็นอาหารฮาลาล
ค่ะใช่ส่วนใหญ่ค่ะ
ของเรานี่ถือว่าเป็นฮาลาลไหมคะ
ได้ค่ะเป็นฮาลาลได้เพราะว่าเราไม่มีเนื้อสัตว์เป็นอะไรแล้วก็ผลิตสำหรับฮาลาลผลิตสำหรับทุกศาสนาค่ะ
อ๋อก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ
ค่ะ
ร้านอาหารไทยที่จะต้อนรับ AEC อาหารที่ปรุงสุกมีทำไหมคะ
เรากำลังคือช่วงหนึ่งเคยทำอาหาร ready meal อะนะคะแต่ว่าดิฉันยังไม่พอใจ
ค่ะ อ๋อนี่
ก็ เพราะว่าที่เคยรับปากมากับ professor ท่านหนึ่งที่ต่างประเทศว่าเราจะต้อง low sodium แต่ปรากฏว่า เวลาทำอาหารเนี่ย ทำไปอาหารพวก processed food ที่เขาห้ามกันเนี่ยค่ะมันมักจะในที่สุดมันจะโซเดียมสูงยังไม่ทราบว่าเพราะอะไรตอนนี้ได้ผลไปที่น่าพอใจแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ คือหมายความว่าทำวิจัยต่อเนื่องไป
ค่ะ ค่ะ หลายหลายปีมากค่ะทำหลายปีมาก
อ๋ออุ๊ยนี่ลงทุนมากๆดูเหมือนทำเป็นงานอดิเรกนะคะ
ค่ะมาก ค่ะ
นี่กลายเป็นงานเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
จริงๆมันเป็น passion ของดิฉันนะใช้ได้ไหมคำนี้คือมันเป็น
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
passion มากเรื่องอาหารเรื่องใช่แบบนับมาจากสุขภาพมันหลายสาเหตุแล้วตัวเองก็ชอบอ่ะพอทำไปทำมาเราก็มารู้ตัวว่าเออจริงๆอะไรที่เรารักมากมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะคุณหญิงสังเกตว่าอาหารออกมาเนี่ยมันตื่นเต้นมันเอ๊ะมันจะเป็นอะไร
เออ ค่ะค่ะ เช่น ผัดพริกขิง
ค่ะพริกผัดพริกขิงไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเองจะชอบมากขนาดนี้
แต่จริงอาหารเห็นบอกว่าเยอะมากเดี๋ยวลองดูเมนูหน่อยได้ไหมคะ คือใครจะไปคิดว่าอาหารมังสวิรัติแบบ เยอะมากขนาดนี้ เมี่ยงคำอันนี้ของโปรดดิฉัน ทอดมัน มีกรอบหมูหวาน หอยเชลล์ทอด เสิร์ฟกับตาต้าซอสอย่างเงี้ย สเต๊ะ เมี่ยงคะน้าทูน่ากรอบ เยอะมากเลย ทำได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะนอกเมนูก็มีนะคะ
นอกเมนูก็มี
ถ้าแบบใครอยากทานอะไรของโปรดก็ถามได้
โอ้โหเหมือน
ถ้าทำได้ทำให้อาหารนี่สำคัญ
ค่ะ
แล้วจริงๆเราเนี่ยในเอเชียเนี่ยเราเป็นคนที่แบบประเทศไทยเนี่ยนะคะค่อนข้างจะเป็นศูนย์กลางที่สำคัญที่สุด
ใช่ ค่ะ
แล้วเรามีของดีที่สุดในโลกในความเห็นของดิฉันเนี่ยค่ะแต่ทำไงถึงจะให้ของดีของเราเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกได้และพวกเราก็ยังมีสุขภาพดีด้วยกัน
ค่ะ อื ม ใช่แล้วโอ้โหนี่ไม่ต้องพูดเลยปิดท้ายเลยคุณธีรนาถพูดปิดท้ายไว้ให้เรียบร้อยแล้วทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความสุขของการรับประทานอาหารอร่อยอร่อยเลิศรสแบบที่ร้านที่กระท่อมมังสวิรัติแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคุณธีรนาถโชควัฒนาประธานผู้ก่อตั้งบริษัท
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
Nutrition House จำกัดนะคะขอบคุณสำหรับร้านสปาฟู้ดกระท่อมมังสวิรัติวิภาวดี 16/21 ด้วยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดค่ะ
โอ้โหกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ช่วงนี้นะคะจะเปิดตั้งแต่
ค่ะ
11 โมงครึ่งไปจนถึง
ค่ะ
3 ทุ่มครึ่งค่ะเพราะนี่คือบ้านท่าน
ใช่โอ้โห นี่น่ารักจริงๆขอบพระคุณมากค่ะคุณธีรนาถค่ะเอาล่ะเราจะได้มาอุดหนุนกระท่อม
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหญิงค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
มังสวิรัติกันได้หาไม่ยากนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกับครัวอาเซียนกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยอดอาหาร
สวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24